การย้อนพิกัดจากพิกัดใหม่ให้เป็นพิกัดเดิม โดยใช้เวกเตอร์เลื่อนขนานทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอเค มาดูครับ ข้อนี้จะเป็นอาจจะไม่วาดรูปนะฮะอันนี้จะไม่วาดรูปนะฮะเรามีพิกัดใหม่ใช่ไหม เรามีพิกัดใหม่ก็คือ c dash ใช่ไหมฮะเราอยากได้ c ธรรมดาได้ไหม เราอยากได้ c ธรรมดาได้ไหมได้นะครับคือปกติแล้วไอ้ c เนี่ย c ปกตินะฮะ c ปกตินะฮะเกิดจาก c ปกตินี่ถ้ามีการเลื่อนขนานก็บวกกับอะไรครับบวกกับ hk นะฮะ hk ตรงนี้คือ hk นะครับแล้วได้ c dash ถูกต้องไหมฮะเราได้ c dash นะครับ ถ้าเขาให้ c dash มาทำไงอ๋อเราอยากได้ c ธรรมดา อยากได้ c เดิมทำไงอ่ะ ก็เอาเวกเตอร์ hk เนี่ยย้ายมาลบโอ้โห จบลบ hk ไป ลบ hk ไป นะนี่คือหลักการง่ายๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำยังไงเช่น ก็เอา นะจุดใหม่นะคือ c dash นะครับก็คือ4 5นะมาลบกับเวกเตอร์เดิมก็คือ3กับ5ไป นี่ได้เท่าไหร่ครับก็คำตอบนะครับจับลบกันนะเช่นเอา4มาลบ3ก็จะเหลือ1นะได้พิกัดเดิมนะฮะเอา5ลบ5จะกลายเป็น0ทันทีนะ เอายังไม่หายสงสัยหา d dog หา d dog นะฮะจาก d dash นะพิกัดใหม่ให้มาแล้วนะครับก็เอาพิกัดใหม่ละตั้งนะฮะเอาพิกัดใหม่ตั้งก็คือ6 4นะครับเอา6 4นะครับมาลบกับใครครับมาลบกับ3 5เหมือนเดิมครับได้เท่าไหร่ครับก็เอา6ลบ3เหลือ3ไปเอา4ลบ5กลายเป็นเลขลบ1นะฮะงั้นตอบ3ลบ1โอเคไหมฮะ อ่ะ ต่อมา e dash e dash ใช่ไหม e dash ก็ตอบอะไรครับ e dash ถ้าต้องการหา e ธรรมดาก็เอา55นี่แหละตั้ง55ตั้ง แล้วลบกับ hk คือ3กับ5ไป ลบกับเวกเตอร์พิกัดนะครับโอเค ก็ลบกันเหมือนเดิมเอา5ลบ3นะฮะข้างบนลบกับข้างบนนะฮะ5ลบ3เหลือ2นะฮะแล้วอีกตัวนึงก็คือ5ลบ5จะกลายเป็น0นะครับ แล้วข้อนี้ทำอย่างไร เขียนคำตอบมาเลยนะครับ คำตอบอยู่ที่คอมเมนต์นะครับโอเค